สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันแล้วนะคะ แม่จ๋าที่ช่องแม่บีเอ็นจอยค่ะแม่ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่น้องแก้วรีวิวสินค้างานสินค้า อี พี สามร้อยห้าสิบห้า ค่ะ มาพร้อมกับงานผ้าป่านนะคะ แม่จ๋าใส่แล้วสวยใส่แล้วเก๋แบบนี้เลย คุณแม่จ๋าไม่ว่าแม่จะใส่ทำงานค่ะ ใส่ออกงานคือได้หมดทุกโอกาส วันนี้น้องแก้วใส่งานผ้าป่านเสื้อตัวนี้นะคะ แม่จ๋าคู่กับงานกางเกงผ้าป่านเหมือนกันเลยนะคะ แม่จ๋าคือบอกเลยว่าใส่จับคู่ใส่แมทคู่กันได้ลงตัวมากๆเลยนะคะ แม่จ๋ารอบอกจะอยู่ที่ สี่สิบหก นิ้ว ความยาวเสื้อ ยี่สิบหก นิ้วนะคะ แม่จ๋าคอเชิ้ตกระดุมผ่าหน้าค่ะ แล้วราคาอยู่ที่ตัวละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท น้องแก้วจัดราคาดีๆค่ะแม่ เสิร์ฟให้กับคุณแม่วันนี้เลย งานสวยงานเก๋มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสีกันเลยค่ะแม่ สีแรกนะคะ แม่จ๋าตัวนี้แจ้งกับน้องแอดมินว่าสีทะเลได้เลยค่ะแม่ เนื้อผ้าป่านตัวนี้จะเป็นงานผ้าป่านที่แบบว่า เวลาเราจะซักเราจะบิดเราจะขยำขยุ่มขนาดไหน จะปั่นขนาดไหนแบบนี้ดีกว่าค่ะแม่ ผ้าของเขาจะไม่ยับเลยนะคะ คุณแม่จ๋าแทบจะไม่ต้องรีดเลยด้วยซ้ำนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีทะเล คุณแม่ท่านไหนที่สนใจรับนะคะ แม่จ๋าจับจองมาได้เลยค่ะ สีทะเลค่ะ ต่อด้วยนะคะ แม่จ๋าจะมีตัวต่อไป ตัวนี้สีเขียวแจ้งกับน้องแอดมินได้เลยนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีเขียวนะ สวยๆเก๋ๆคอเชิ้ตกระดุมผ่าหน้าค่ะแม่ ดีไซน์สวยงานดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้สีเขียวค่ะ ต่อด้วยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีโอรส เท่ากับว่าลายผ้าตัวเนี้ยจะมีสามสีด้วยกันนะคะ แม่จ๋าจะมีสีโอรสอีกหนึ่งสีค่ะ เป็นลายดอกน่ารักสุดๆนะคะ งาน สามดี มากๆเลยแม่นะคะสำหรับงาน อี พี สามร้อยห้าสิบห้า นะคะ จะมีสามสีนะสำหรับลายผ้าแรกค่ะ ก็จะมีสีทะเล มีสีเขียว แล้วก็สีโอรสค่ะ เดี๋ยวเราไปดูลายผ้าที่สองตัวที่น้องแก้วใส่เลยนะคะ คุณแม่จ๋า สีแรกเลยสีที่น้องแก้วใส่ตัวนี้ คุณแม่แจ้งกับน้องแอดมินว่าสีพิเศษได้เลยค่ะแม่ มันจะออกเป็นโทนเขียวแหละ แต่เขียวจะออกเป็นโทนเขียวแบบ สีเข้มกว่านะคะ ขอเรียกสีนี้ว่าสีพิเศษค่ะแม่ แล้วก็ตามด้วยนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีน้ำเงินนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีน้ำเงินนะ สวยเก๋น่ารักมากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋าลายแบบเหมือนไม่ไม่ใช่ลายดอกแต่จะเป็นลายใบไม้อะไรแบบนี้ค่ะแม่ ลายสวยนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีน้ำเงินเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ แม่จ๋าสีส้ม สีส้มเป็นสีที่ใส่แล้วค่ะผิวมากๆค่ะ คุณแม่จ๋าส้มตัวนี้นะคะ ผิวสีไหนสามารถใส่ได้หมด มันจะเป็นตัวที่แบบช่วยขับสีสีผิวของเราให้แบบดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ แม่จ๋าสำหรับตัวสีส้มนะ อยากได้สีไหนสีอะไรสำหรับงาน อี พี สามร้อยห้าสิบห้า ที่น้องแก้วรีวิว ราคาก็น่ารักค่ะแม่ตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นนะแม่นะ ก็จะมีสีทะเลค่ะ จะมีสีเขียว ต่อด้วยสีโอรส สีพิเศษนะคะ แม่จ๋าจะมีสีน้ำเงิน แล้วก็สีส้ม ยกหูโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ คุณแม่จ๋านี่เลยช่องทางการสั่งซื้อค่ะ แจ้งกับน้องแอดมินว่าสนใจสินค้าที่น้องแก้วรีวิว แล้วก็ตามด้วยสีนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดหกตัวหกสีด้วยกันค่ะแม่ งานสวยงานเก๋งานจึ้งที่ช่องแม่บีเอนจอยนะคะ ฝากกดถูกใจกด subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ แม่จ๋าแล้วมาเจอกับน้องแก้วใหม่ใน อี พี หน้านะคะ กราบสวัสดีค่ะ